เกาะเกร็ด one day trip เราจะพาไปล่องเรือรอบเกาะ ปั่นจักรยานลุยตลาดไหว้พระ ปั้นดินเผา เดินชมสวนชิลๆกินของอร่อย และไฮไลท์คั่วกาแฟสดๆด้วยตัวเอง ที่บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะกลิ่นหอมและอร่อยโคตร โคตรอร่อย เริ่มต้นเราก็ขับรถมาที่วัดสนามเหนือเพื่อขึ้นเรือข้ามฝั่งกันนะครับ ค่าจอดรถ สามสิบ บาท ค่าเรือ สาม บาท เวลาเปิดปิด หกโมงถึงสามทุ่มครับ
ส่วนมากคนไปรอศาลาด้านบน ตรงนี้ร้อน <laughs> แปดโมงก็แดดร้อนแล้วอ่ะ ขึ้นเรือมาแล้วครับ เรือลำเล็กอยู่นะ
อันนี้ก็แอบร้อนนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมากกว่าจะลงกันหมด <laughs> และนี่เราก็ถึงกันแล้วนะ กับเกาะเกร็ดนั่นเอง พอมาถึงเราก็เลี้ยวมาทางซ้ายเพื่อตามหาขั้วมือ cafe and แกลเลอรี่กันนะครับ
อันนี้เราก็จะไปกาแฟคั่วกันนะทุกคน
ระหว่างทางก็จะมีจักรยานให้เช่า สี่สิบ บาท
สี่สิบบาทได้ทั้งวันนะทุกคน แล้วเราก็สาย ลุยซะด้วย
และมอไซค์ไฟฟ้านะทุกคน ริมแม่น้ำก็จะมีอาหารมากมายให้นั่งกินนั่งผ่อนผ่อนพุทผ่อนคลายนะ
ในร้านอะไรไม่รู้แต่ น่าเดินเข้ามาจัง Food and Drink น้องหมา วิอันนี้ก็น่านั่งอ่ะ Food and Drink แต่ยังไม่เปิดนะทุกคน น่าถ่ายรูปจัง สิ สวยจัง เหมือนจะมาเช้าไปก็เลยยังไม่เปิดเลย <laughs> ไม่เขาตรงนี้เขาอาจจะเปิดดึกๆเปล่าสวยจัง เดินไกลอยู่นะ จักรยานสี่บาท
ข้างไหนจอดข้างนั้นเลยนะคะหกกิโลรอบเกาะไม่ต้องเดินให้เมื่อยค่ะ
เหรอฮะ
ใช้ได้ทั้งวันเลยเลือกแล้วจอดท่าเรือ
หกกิโลรอบเกาะ
ข้างหน้านี้เคยมาเที่ยวยังคะ
ยังไม่เคยอันนี้ครั้งแรกครับ
ข้างหน้าเนี่ยขวามือเนี่ยจะมีปากทางมีป้ายบอกนะสอนปั้นแล้วก็ซ้ายมือก็จะมีสอนปั้นแล้วขนมหวานขนมหวานแล้วก็จะเป็นแปลงเกษตรระหว่างแปลงเกษตรก็จะมีผ้าบาติก
โอ
แล้วก็เซนตลาดนัด
้
เนี่ย
เยอะเลยใช่ไหมฮะ
หารวมแล้วทีนี้โซนนี้จะเป็นบางๆวิถีชาวบ้านแต่ถ้าออกจากวัดไปหลังวัดก็จะเป็นโซนตลาดนัดเลยไง
อ๋อ อ๋อ
มันมีสองบรรยากาศไง
ครับ
มันเกือบหกกิโลไปได้เรื่อยๆเลย
อืมปั่นจักรยานก็จะเร็วกว่าถูกไหม
ใช่ถ้าเราไม่ปัดเราก็ได้ก็ไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีถนนตัดกลางเกาะ มันมีไปแล้วจะเห็นเองไงอันนี้บอกคร่าวๆว่าเป็นเมนูแบบนี้
อืม อืม ได้ครับเมื่อกี้พอดีว่าเพื่อนผมพ่อกับแม่ผมเพิ่งเดินไปเอง
อ่าไปขั้วมือใช่ไหมซ้ายมือขั้วมือ
โอเคฮะ
แล้วตรงข้ามกับขั้วมือน่ะจุดเด่นของเราไฮไลท์ของเราคือชิดเบียร์เที่ยวไปแล้วเนี่ยเปิดถึงสี่ทุ่มสุดยอดเลย
เหรอฮะ
ค่ะคนเยอะมาก
โอ้ ร้านใช่ไหมฮะ
ร้านชิดเบียร์
โอ้ยน่าไปจัง
นั่งชิวๆริมน้ำเที่ยงไปแล้วเนี่ยถึงเปิด
ตรงไหนฮะ
พอคั่วมือใช่ไหม ตรงข้ามกับคั่วมือ
อ๋อเขาจะเปิดตอนดึกๆใช่ไหมฮะ
เที่ยงไปเที่ยงไปแล้วเปิดประมาณสี่ทุ่ม
อ๋อเที่ยงไปแล้ว อ๋อโอเคครับ
อันนั้นคือไฮไลท์เรา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูครับ
ใช่ถ้าประมาณสองโมงสามโมงเย็นเนี่ยสี่โมงเย็นเริ่มสนุกแล้วเริ่มมีดนตรีเต้น
ลา
เขาเต้นกันแม่ในนั้นอ่ะ
อ๋อแล้ว แล้วยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ด้วย
เสาร์อาทิตย์เขาเน้นเน้นเน้นเสาร์อาทิตย์วันอื่นไม่มี
มันเลย อ๋อได้ฮะเดี๋ยวผมกลับมา ขอบคุณครับ
กาแฟมาแล้ว
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับใช่ไหมฮะ ผมได้กลิ่นกุหลาบ
อืมอ๋อ
เหรอ
สีน้ำหอมแล้ว
อ๋อหอมมากเลยฮะ เย้ถึงแล้วทุกคน
พอถึงแล้วเราก็สั่งเซ็ตสองร้อยยี่สิบบาท เขาก็จะเตรียมอุปกรณ์มาให้เราทันทีเลยนะ นั่งทำรวมๆก็ประมาณ สี่สิบ นาที ถึงจะได้กินนะ ของอร่อยก็ต้องรอใช่ไหมล่ะ เพราะแบบนั้นแล้วไปเริ่มกัน
เวลาเวลาคั่วต้องคั่วให้สุก
เราปล่อยยาวปล่อยสั้นได้นะคะ
คั่วให้
เด็กๆสามารถปล่อยยาวได้นะคะ
คั่วให้ไอ้นี่มันเป็นสีเข้มออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อ๋อไม่มีไม่มีมาแบบว่าคั่วแบบมีเดียมไม่มี <laughs> อ๋อคั่วเข้มเลยใช่ไหม
ทำเข้มไปเลยเพราะว่าถ้าเราคั่วอ่อนหรือคั่วกลางเนี่ย
ข้างในไม่สุกนะ
ข้างในมันสุกมันจะจืด
อืมครับผม
ทีนี้จะเจอมือคั่วกาแฟมือมูมูมูอาชีพไม่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับเป็นมูอาชีพครับคั่วกาแฟ
อันนี้นะคะ กาแฟที่ยังไม่ได้คั่วตรงนี้นะคะ เราเรียกมันว่าสาร อันนี้เป็นสารโรบัสต้าจากจังหวัดระนอง
อืม
พร้อมแล้วเทใส่แล้วคนได้เลยนะคะ
อ่าพร้อมแล้วเทใส่แล้วคนได้เลยครับ คู่คู่เป็นหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย
สาม
คู่เป็นหรือเปล่า อันนี้ก็คือโรบัสต้าจากระนองโอเคใส่ไปต้องรีบคั่วนะโม่ถ้าโม่ไม่รีบคั่วมันจะไหม้
เทเลย
ใครคั่วเนี่ย ให้โม่คั่วอ๋อนี่มืออาชีพมาคั่วเองเลยครับ
หอมเนอะ
หอม กลิ่นเป็นไง หอมไหม ไหนลองทำหน้าหอมให้ดูดิอู้หน้าหอมเป็นแบบนี้นี่เอง
สังเกตว่าสีเริ่มเปลี่ยนนะคะขนาดก็ขยายใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
กลิ่นมันเหมือนไปทางไหน
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้
เราจะคั่วให้เข้มหน่อยนะคะเพื่อความเข้มข้น
สีเริ่มเปลี่ยนนี่สีหน้าคนก็เริ่มเปลี่ยนเลย <laughs> ซีดลงทุกทีซีดลงทุกที
ขอบคุณครับ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
หอมจริงๆเลย อ๋อ
อ๋อ
มาฝัดเอาเปลือกมันออกกันนะคะ
อ่า
อ๋อ
วิธีการฝัดนะคะ
สอนวิธีการฝัด
จับสองมือ เอียงนิดนึง แล้วก็ตวัดให้มันเข้ามาอย่างนี้ เพื่อเอาเปลือกออก
ยากงานยากแล้วอย่างเนี้ย
ตายละ
เอียงเอียงเอียงนิดนึง
ยังยังยังได้
ยัง
แล้วแล้วเรามองอ่ะอ่า
เหรอ
แล้วก็หักข้อมือหาตัว
อ๋อ อ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
เอ๊ะ ไม่กล้า
เอาเลยเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
หักข้อมือนิดนึง เอียงเอียง
แรงนะ
ยังเนี่ยเหรอ
ใช่
เออ
ใช่หักข้อมือ
แต่ไม่ได้ไม่
ไม่ทำครั้งแรก
ไม่ได้กินดีแล้วมั้งวันนี้เฮ้ยไม่ใช่เพิ่งฝัดทีเดียวเข้าใต้ถุนบ้านหมดนะ
อ่าแล้วก็แป๊บนึงรถมาค่ะรถมา
ถ้าถ้าฝัดทีเดียวเข้าใต้ถุนบ้านหมดนี่ต้องซื้อเขามาอีกชุดนะ
อ่าอันนี้จ้ะ ต้องคั่วใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรต้องเทสก่อน
เออ
ต้องซ้อมก่อน
ต้องต้องลองอ่ะ ไม่ไม่กล้ายกแรง
อีบอมด้านหลังอีบอมไปไหน
เอาคนเดิน
เดี๋ยวฝัดให้ดู
เอา
อ๋อ
อ่าอันนี้มืออาชีพครับโอ้โห
เออ
อ่าโต
แหม
เอาแม่แม่ลองมาฝัดอ่ะ เคยไหม
ทีเดียวนะคะ ให้เป็นจังหวะ
โอ้อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กินแน่เดี๋ยวไม่ได้กินแน่
หาข้อมือก็หาตัวค่ะ อ่า
โอ้
ไม่ได้
โอ้พระเจ้าจอร์จขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนคนฝัดดีกว่าครับพระเจ้าจอร์จเอ้ย
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ไม่ได้ค่ะเราก็ต้องนี่นะคะเอียงนิดนึงแล้วก็
อ่ะ นี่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 มือนี่
แล้วก็นี้ให้เป็นจังหวะนะคะ เราเราจะไม่ซ้อนซ้อนซ้อนหลายครั้งอ่าลองดูค่ะ
อ่า อ่า โอ้กว่าจะได้กินชุดจริงนี่มันก็นะ
ก็ของอร่อยก็ต้องรอนิดนึงอ่ะ ลาวาเลย และนี่คือร่องรอยแห่ง ผู้ที่กิน มอคค่าลาวานะ จัดสองแก้วเลยนะทุกคนอร่อย
เดี๋ยวเพิ่งนี้เดี๋ยวถ่ายก่อนตอนใส่
นี่นะทุกคน มันโผทอด
เร็วหน่อยจะกินกาแฟแล้วค่ะคุณ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ช่องนี้มีคนมาหลายหลายครั้งเนี่ยหลายอันนึงฮะ
อร่อยมากปกติไม่กินของทอดนะแต่อันนี้อร่อย
หลาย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 ช่องแล้ว
อันนี้ผมสามารถเอาใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้เลยค่ะตักใส่ช่องได้เลยื
อ ม
ทีทีละทีละนิดหรือว่าใส่ได้หมดเลยครับ
ใส่ให้เต็มได้เลยค่ะ
อร่อยมาก
ยี่สิบค่ะแม่เก็บตังค์ก่อน
แล้ว นี่คือร่องรอยของ การทำเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะ
ไม่ไม่มีค่ะโอนใช่ไหมคะ
เละ
ได้ได้
เละแบบนี้นะ <laughs> ขอขอดู
อร่อยมาก
ตื่นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
นี่ตอนแรกมานี่เลยก็เขาก็เสิร์ฟน้ำนะทุกคนน้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาเป็นน้ำใบเตยหอมมากเลย กินแล้วแบบหายเหนื่อยเลย เสร็จแล้วนะทุกคน <coughs> นี่ก็ กำลังเดินไปร้านขนม กาแฟตะกี้คืออร่อยมากนะทุกคนแต่ก็ ใช้เวลานิดนึงประมาณสี่สิบนาทีนะ แต่คั่วกาแฟแบบให้แบบมันหอมๆก็ประมาณสิบนาที แต่โดยรวมแล้วกว่าจะได้กินก็ประมาณสี่สิบนะทุกคน กาแฟเพียวๆอาจจะแบบขมใครที่ชอบขมก็น่าจะชอบแต่ถ้าให้เขาปรุงรสตะกี้แบบว่าดีมากเลยอร่อยมาก ถึงแล้ว
อันนี้ขนมจ่ามงกุฎชิ้นละสิบสองบาท แล้วก็ขนมทองเอกเจ็ดบาท
อันนี้เนื้อข้างในเป็นอะไรอะคะ
ขนมเสน่ห์จันทร์เจ็ดบาท
เจ็ดสิบสองเนาะ
อะไรดอกบัวเหรออ๋ออาลัวดอกใบเอ้ยอาลัวดอกไม้ ชิ้นละหกบาท
อะไร
ลูกชุบสามบาท
ซุปสามบาท
สอดไส้หกบาท
อาลัวที่เขาบอกอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
นี่นะสอดไส้
อืม
สอดไส้น่ากินอยู่นะ
หกบาทขนมกลมกลืน หกบาท
ทานยากมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย
คืออะไร
ดูสิคะ มีจ่ามงกุฎ มีทองเอก แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ค่ะ ตัวนี้ลูกชุบ
มีอย่างเงี้ยค่ะ
ดูสิคะ
ใส่ของมารวมของลูกค้า
น่ากินมากเลยลูกชุบ
อย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆก็เลือกอย่างที่
เป็นไส้ถั่วตัวนี้ เป็นไส้ถั่วแดง
ขนมไหม กินขนมไหม
หายากมากนะพวกเรา ของโบราณขนมโบราณจริงๆ
นี่ด้านหลังเป็นสวนสมุนไพรสามารถเข้าไปได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแวะดูดีกว่า เลือกจักรยานทุกคนน่ารักดี เป็นจักรยานญี่ปุ่น
นี่โม่อันเนี้ยที่เขาเป็น
ใส่ของได้ด้วย
เอาให้พี่เขาไปก่อน
<laughs> ครับผม ดิเก็บของได้ด้วย นี่ญี่ปุ่นจ๋าเลยคันนี้
โม่คุณอาเขากำลังทำอยู่เลยสวย ที่เวลาใส่เทียนหอมไง
ไปลุยกัน feel แบบว่าอยู่ญี่ปุ่น
อ่ะ
เดี๋ยวอยากขับคันนี้ไหม
แกอย่าไปเทโค้ง
ตอนเก้าร้อยนะคะ
หรืออยากขับคันนี้ไหม น่ารักดีคันเนี้ย
นี่ไงคันเล็กเนี่ยพี่ตุ๋ย
ถีบสบายนะ เดี๋ยวลอง ลองดูถีบสบาย
ยูฮู
ปรับเตี้ยปรับสูงได้
กว่าจะเลือกได้
ผมจอดได้ทุกที่เลยเหรอหรือว่า
ได้ทุกที่เลยค่ะแต่ถ้าคุณเลิกคุณกลับบ้านแล้วคุณเลิกงานหน้ารถมีเบอร์น้องมีมีให้สายล็อกไปแล้วนะ
อ๋อ
ล็อกล้อหน้าเลยล้อหลังอะไรของใครของมันรวมไปทีเดียวแล้ว
อ๋อสามอันใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับ
สามอันค่ะ ใช้ได้
โอ้ คันนี้มันน่ารักนะทุกคนแต่โช้คมันต่ำไปหน่อยนะ
เอาทุกอย่างเลย
โอ้ยเราจะไปยังไงอะ
นี่ไงร้านอยู่แค่นี้เอง
นั่งกินก่อนเลยทั้งนั้นอะผักทอดนะทุกคนตะกี้น่ากินมาก
ผักทอดแล้วครับผักทอด
และแล้วเราก็ตัดสินใจกินข้าวกันก่อนนะ เพราะอากาศร้อนและเหนื่อยมาก หลังจากนั้นเราก็ไปตะลุยฝั่งขวาซึ่งเป็นเจดีย์เอียง และมีตลาดให้เดินยาวไปเลย ซึ่งด้านในร่มรื่นมาก จักรยานคนส่วนมากก็จะจอดไว้ด้านนอก เพราะซอยในตลาดแคบครับ